สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยผมเดินผ่านมาเห็นนก กินปลาครับ นกกินปลา ตระกูลนกกระยางครับนี่กำลังจ้องจ้องเลยครับนกกระยาง กำลังจ้องดูปลา เสร็จแน่ๆตรงนี้ครับ กำลังจ้องอยู่ ไม่รู้เห็นปลาว่าไม่รู้ ข้างหลังก็จะเป็นนกเขา นกเขาอ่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 าเจอแล้วเจอแล้วจ้องจดจดจ้องจ้องแล้ว อ่า ต้องใส่หน้า เขา จดจดจ้องจ้อง เสียงนกกาก็มีครับ ไม่รู้ จะได้หรือเปล่า ดู โอ้ยไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้วครับ อือหือนู่นนะครับเข้าป่าไปแล้วนู่นเดินโอ้ไม่กลัวด้วยครับเดินไปแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่องเสือน้อยมังกรน้อย อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับสวัสดีครับ